ผมยิ้มสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปายสุขุสุขคนครับ เมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ฝาก หลอดนางพญาครับ ฝากหลอดนางพญาเทียมเนาะนี่ครับ ฝากใส่ผึ้งรังนี่ครับ ผมจะยกลงมา ข้างไว้นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจังฝากมึงวิธีการฝากของผมนะครับ อาจารย์หลายท่านเพิ่นก็แนะนำว่าให้เอาตัว ไข่ตัว ไข่ของ นางพญาที่เป็นที่จะไข่เป็นตัวผึ้งงานนะครับ ใส่ในหลอดเทียม หลอดนางพญาเทียม แต่ว่าผมจะลองวิธีนี้มึงก่อนครับ ถ้าบ่ได้ผลจั่งใดผมก็จั่งจะไปใช้วิธีของเพิ่นเนาะ อันนี้วิธีของผมครับ <laughs> ทดลองมึงมันจะประสบความสำเร็จบ่ครับ รอลุ้นมึงเนาะ เดี๋ยวผมจะยกลงมาก่อนครับ นี่ครับ แสงเห็นบ่ ผมไม่ใหญ่ปานใดเนาะ โอ้ยต่ำโพดพี่น้อง ข้างบน นะครับ ผมจะ ฝากเข้าไว้ร่วงที่ สามกับร่วงที่สี่นี่เนาะ จะฝากไว้ สองร่วงครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเนาะ มันต่ำโพดผมการะยะผิดครับ ต้องเฮ็ดสูงๆกว่านี้มันจะเฮ็ดงานง่ายเนาะ จะได้ตามความตั้งใจบ่ครับ เพราะว่าเราบ่ได้จับระบบคอนเนาะ ต้องไปเลี้ยงเขาระบบคอนครับ เอารวงขาด นี่ครับ ขยันบ่พี่น้อง รวงใหญ่อยู่เนาะ รวงนี่ถือว่าขยันอยู่ครับ เป็นฝูงใหญ่ดีอยู่ เดี๋ยวผมจะเอานี่ เอารวง เปล่าของผมนะ มาแปะไว้นี่พี่น้อง นี่ โอ้มึงยังนี่พี่น้อง ยังเนี่ย โอ้โหโห เห็นไหมครับ โอ้เขาสตาร์ฟไปเลยพี่น้อง เขาสตาร์ฟแม่งอันนี้ไว้เลยอ่ะ เห็นไหมครับ แม่งยังมุนนี่เนาะ โอ้เขามาทำลายเขาเผิงร่างนี่สุดยอดเลยพี่น้อง เก่งคักเนาะ เออ เออมาได้จังไดครับนี่แม่งอย่างนี้นะ <laughs> เอ้า ผมจะใส่รวงสองรวงนี้ไว้ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน พี่น้องสิได้เห็นนำกันเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ สี่หลอด นี่พี่น้องเห็นปะ นี่ เป็นหลอดนางพญาฉุกเฉินนะครับนี่ เดี๋ยวผมถ่ายไกลมัน เดี๋ยวกันเห็นบ่ นี่ครับ หลอดของนางพญาฉุกเฉินเลยเนี่ย แล้วผึ้งรังนี้มีนางพญาบ่ล่ะเนี่ย มันเก่าแล้วเด้ครับผึ้งรังนี้ แต่ว่าผู้ประชากรหลายขนาดเลย แต่ว่า นี่ยังมีตัวอ่อนอยู่นี่ นั่นนี่มีตัวหนอนของ แต่ว่าบ่เห็นรอยเขาไข่ใหม่นะครับ คุณนะพี่น้อง เห็นบ่กล้องเห็นบ่ โอ้สิตั้งไว้ได้เดี๋ยวนี้ ฝูงใหญ่ขนาดเลยครับผึ้งฝูงนี่ มันสิทับเขาได้นี่ สิทับเขา ต้องคอยวางเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเห็นบ่ ออกมาออกมามันสิถึกตายเด้ ตัวนี้เก็บไว้ให้ เก็บไว้บ่พี่น้อง เก็บไว้เนาะ จะได้เห็น มึงเนาะพี่น้อง เก็บไป อ่ะเรียบร้อยครับ ไปครับ เรียบร้อยแล้ว อีกสิบสี่มื้อครับ รอลุ้นมึง คันเขาสร้างแล้ว สองอาทิตย์ คันเขาสร้างก็สองอาทิตย์ครับ คันเขา บ่สร้างให้เราก็รู้ภายใน สิบมื้อ แต่ว่าผมจะมาเปิดประมาณวันที่ มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกหกครับ อีกประมาณ สิบสี่สิบห้ามื้อก็ประมาณกลางกลางเดือนมกราเนาะ ประมาณวันที่สิบสองสิบสามเราจั่งมา เปิดเบิ่งครับ มาเปิดเบิ่งพร้อมกัน